สำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียบ้างนะฮะสำหรับคนเกิดปีมะเมียเนี่ยณตอนนี้คุณก็ภาระเยอะนะฮะเรื่องการแก้ไขปัญหาทั้งงานทั้งธุรกิจการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินนะฮะรวมถึงเรื่องชื่อเสียงนะฮะการผิดหวังเรื่องความรักการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือการเจ็บป่วยการผ่านเรื่องแรงๆหนักๆมาแล้วดังนั้นคนที่เกิดในปีมะเมียณปัจจุบันบางทีอาจจะมีความคิดถึงสิ่งที่ผิดพลาดเช่นเรื่องความรักการเลิกลาหย่าร้างการมีปัญหาเรื่องความรักการที่คนรักเจ็บป่วยหรือตัวเราเจ็บป่วยจะมีเกณฑ์นึกถึงสิ่งที่เจ็บปวดผิดหวังในเรื่องของการงานนะฮะมีโอกาสสะดุดโดนหลอกโดนโกงโดนเอาเปรียบลงทุนผิดพลาดนู่นนี่นั่นดังนั้นคนเกิดปีมะเมียก็จะมานึกถึงเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วก็มีความท้อแท้ใจนะแล้วสุดท้ายปุ๊บต้องมาให้แรง พลังแรงกายแรงใจให้กับตัวเองดังนั้นคนที่เกิดในปีมะเมียในช่วงนี้ปัจจุบันนี้จะมีความเครียดนะครับส่วนดวงในเดือนพฤษภาคมจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะสู้ใหม่แก้ใหม่มันเสียไปแล้วคิดใหม่ทำใจใหม่นะฮะลุยต่อสู้ไปทำงานมาเงินมาหารายได้ความรักไม่ดีช่างมันนะฮะอะไรผิดพลาดเปลี่ยนแปลงทิ้งนะความรักก็คือไม่โฟกัสและโฟกัสเรื่องการงานบริหารหน้าที่ตัวเองให้ดีนะครับมาบุกสู้บูลุยวางแผนเรื่องการเงินลุยงานหารายได้นะครับดังนั้นคนเกิดปีมะเมียในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนแห่งการบ้างานสู้บูลุยนะครับแก้ไขปัญหาอุปสรรคหลังจากที่ผ่านพ้นการเจ็บปวดการผิดพลาดทำให้คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยต้องมาโฟกัสตัวเองมาเริ่มใหม่บางคนอาจจะจัดที่ทำงานใหม่เปลี่ยนบ้านใหม่ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่นะครับหรือว่าทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตาของตัวเองดังนั้นคนที่เกิดในปีมะเมียจะมีแรงบันดาลใจและมีแรงฮึดสู้ในขณะเดียวกันคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ย จะมีหัวนักบริหารหรือนักวางแผนเช่นการเงินสะดุดติดขัดงั้นฉันแก้ปัญหาเป็นหนี้เป็นสินเคลียร์คาราคาซังก็อยากที่จะแบบอยากใช้หนี้อยากปลดภาระเริ่มมาเดินว่า1เป็นอะไร2เป็นอะไรแก้ยังไงหลังจากที่หมดแรงบันดาลใจหรือหมด passion นะครับจริงๆคำว่าหมดแรงบันดาลใจหรือหมด passion สำหรับคนเกิดปีมะเมียเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรพลังใจมันเหมือนมันทำไปอย่างนั้นแหละมันต้องทำแต่ตอนเนี้ยในเดือนพฤษภาคมคนเกิดปีมะเมียฉันจะทำฉันอยากทำมันต่างกันตรงว่าฉันจะทำฉันอยากทำกับฉันต้องทำคือคำว่าต้องทำคือมันไม่อยากทำไงมันอึดอัดแต่ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะมันโดนบีบบังคับภาระเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ตอนนี้ฉันอยากทำฉันมีแรงบันดาลใจฉันอยากทำอะไรใหม่ๆฉันอยากจะสู้ฉันอยากจะลุยฉันอยากจะเดินต่อแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะโดยเฉพาะคนเกิดปีมะเมียที่เสริมดวงชะตาเดี๋ยววันที่7เนี่ยจะบอกเลยว่าฉลกคนเกิดปีมะเมียบูชาท้าวเวสสุวรรณปังมากแล้ว7มิถุนายนเราจะเสริมดวงถูกไหมครับแต่เราจะให้ท้าวเวสสุวรรณขนาด2นิ้วเป็นเนื้อทองเหลืองต้องเป็นทองเหลืองเพราะว่ามันเป็นแร่นะครับมันเป็นโลหะมันเป็น สิ่งที่มีชีวิตนะฮะในส่วนของทองเหลืองอะนะครับมันเวลาสวดมนต์หรือทำพิธีต่างๆมันเป็นความเชื่อเนาะมันสามารถกักเก็บพลังงานหรือมันมีอารมณ์ความรู้สึกปรับร้อนเย็นอย่างเงี้ยได้นะดังนั้นคนเกิดปีมะเมียเหมาะกับการบูชาท้าวเวสสุวรรณมากแต่มีแค่399องค์เสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมวาสนาและบารมีฟรีนะองค์ละ399บาทเนาะนะฮะเสริมดวงฟรีส่งฟรีนะครับส่วนใครสนใจแอดไลน์ @not99 และสามารถไปฟังดวงบัตรประชาชนและวันเกิดของตัวเองได้ที่ไลน์แอดเช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ